สวัสดีครับ Coach Honda นะครับวันนี้นะครับโอกาสที่ดีที่จะมาแนะนำกล้ามเนื้อหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อนี้นะครับคนชอบมองข้ามนะครับก็คือกล้ามเนื้อ biceps เนี่ยจะมีอยู่หลายลูกนะครับวันนี้จะมาแนะนำท่า ในส่วนของกล้ามเนื้อมัดเล็ก brachialis นะครับคือกล้ามเนื้อ biceps ด้านนอกนั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะให้นะครับกล้ามเนื้อ biceps มีมิติออกด้านนอกนะครับต้องเล่นกล้ามเนื้อ brachialis นะครับวันนี้จะมีนายแบบ มาแนะนำนะครับมุมหรือว่าท่าเล่น หรือว่าวิธีการเล่นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆมัดนี้ให้ดูกันครับ อ่ะเชิญครับผม เดี๋ยวช่วยอธิบายด้วยนะครับ
ได้ครับผมโดยท่านี้คือจะเป็นท่าที่ถ้าเกิดเป็นดัมเบลเนี่ยจะเรียกว่าเป็นดัมเบล hammer curl นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นพวกไอ Olympic bar หรือว่า EZ bar อย่างเงี้ยเราจะเล่นเป็นแขนทั้งสองข้างเลยโดยที่เราจะไม่เล่นสลับข้างเดียวนะครับผม โดยท่าฝึกเล่นเนี่ยคือหนีบศอกเข้าหาตัว แล้วยกขึ้นมาใน ระดับประมาณ 90 องศาถึง 45 องศาครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลงช้า
สังเกตนะครับ แรงเค้นนะครับจะมาอยู่ตรงกล้ามเนื้อนะครับด้านนอกนะครับซึ่งปกติเวลาเราจับหงายมือนะครับแรงเค้นนะครับของกล้ามเนื้อจะอยู่ที่กล้ามเนื้อ biceps ทางด้านในนะครับเราต้องการโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับ brachialis นะครับข้างนอกนะครับเราจับคว่ำนะครับยกขึ้นมาเกร็งค้างไว้1 2 3ลงจังหวะลงช้าๆ1 2 3ลง นะครับ โอเคเล่นประมาณนะครับ12ครั้งนะครับจำนวน 3-4 เซตนะครับอันนี้เราจะใช้นะครับในส่วนของบาร์นะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เคเบิลอย่างนี้ก็ได้ นะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับอุปกรณ์ดัมเบลบ้างเล่นยังไงนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราใช้เล่นนะครับดัมเบลท่านี้จะเรียกว่า hammer curl นะครับเดี๋ยวได้แบบสาธิตครับ
โดย hammer curl นะครับผมจะมีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกัน โดยลักษณะแรกเราจะเป็นการยกไปทางด้านหน้าตรงๆแบบอย่างนี้ครับ และแบบที่ 2หันหน้า เข้ามาแล้วก็ยกขึ้นด้านข้าง
สองท่านี้มีความแตกต่างกันบ้างครับ
ความแตกต่างที่ว่าถ้าเกิดตัวที่ว่าท่าที่ 2ก็คือเราเอาดัมเบลเข้าหาตัวด้านหน้าอย่างเงี้ยครับผม แรงเสียดทานแรงต้านจะถูกลดลง ซึ่งต่างกับท่าตัวนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งท่าตัวนี้ มันไม่ได้จากนอกจาก brachialis ตัวเดียวมันจะได้เป็น forearm ส่วนของตรงนี้ด้วย สังเกตได้ครับ
ตัวนี้นะครับจะเน้นกล้ามเนื้อมัดด้านนอกตรงนี้
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะโฟกัส forearm ไปด้วยให้
ล็อกศอกครับผม
ครับผม
และ เคลื่อนที่แค่ forearm ยกมาขึ้นด้านหน้าเลยโดยที่ศอกจะให้เลื่อนขึ้นตาม และลงช้าๆครับ
ท่านนี้สามารถเล่นทีละข้างหรือว่าสองข้างพร้อมกันก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะโฟกัสให้มากกว่าสมควรที่เล่นข้างเดียวหรือว่าสองข้าง
เอาเป็นข้างเดียวจะดีกว่าครับ
ครับผมก็นะครับกล้ามเนื้อนะครับมีหลายมัดหลายมุมนะครับวิธีการเล่นก็มีหลากหลายท่าทางนะครับซึ่ง ต่อไปนี้นะครับถ้ามีโอกาสจะมาแนะนำว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กๆพวกนี้เล่นยังไงท่าไหนบ้างนะครับหวังว่าวันนี้กล้ามเนื้อ brachialis นะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กของ biceps นะครับที่ทุกคนมองข้ามนะครับกับท่าเล่นวันนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้นะครับผม Coach Honda นะครับแล้วก็เทรนเนอร์พีทนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ